สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Global Wealth Insight นะครับผมก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับวันศุกร์เวลา
อืม
6 โมงนะครับผมเป็นเวลาเดิมทุกสัปดาห์เลย แล้วก็ ทุกๆสัปดาห์เราก็จะหาเรื่องใหม่ๆมาคุยกันเนาะนะครับเกี่ยวกับการลงทุนรอบโลกเลย
ใช่ครับ ใช่คือ
ซึ่งสัปดาห์นี้เองเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมเปิดด้วยอย่างนี้แล้วกันว่า
อืม
FED จะลดดอกเบี้ยแค่1ครั้งในปีนี้จริงหรือจ้อจี้
อา <chuckles>
อ่ะใครทันคำว่าจริงหรือจ้อจี้เนี่ย
จ้อจี้
คุณไม่เด็กแล้วนะ
<chuckles> อุ๊ยผมก็แอบทันอยู่นะพี่นะ
แสดงว่า ยังทันเหรอไบร์ทยังทัน
<chuckles> ครับ
นะครับก็เอาเป็นว่าก็สัก20ปลายๆ20ปลายๆถึง30ขึ้นไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคำนี้ซึ่งส่วนตัวผมเองอ่ะ
อืม อืม ครับ
ผมว่าจ้อจี้นะ
อืม
ผมไม่เชื่อนะครับว่า FED จะลดดอกเบี้ยแค่1ครั้งนะครับผมจาก
คือ ใช่
ตารางที่เราเอามาเนี่ย ตอนนี้ตลาดไปประเมินว่า FED จะลดดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับไบร์ท
ใช่ครับคือผมว่า คาดการณ์ของตลาดก็แปลกๆเหมือนกันนะครับคือถ้าจำกันได้เนี่ยก่อนการประชุม FED ล่าสุดนะก่อนที่คณะกรรมการจะมีการปรับ
ครับ
dot plot กันเนี่ย dot plot เดิมมันคือคาดว่า4ครั้งนะพี่นัทปีหน้าแล้วก็ปรับมาเหลือ2ใช่ไหมครับซึ่งก่อนที่จะประชุม
ครับ
FED เนี่ยตลาดมอง2ครั้ง
ใช่
นะครับแต่พอคณะกรรมการ FED ปรับขึ้นมาบอกว่าปีหน้าลดแค่2ครั้งแล้ว
ครับ
นะครับตลาดกลับไปเหลือแค่ครั้งเดียว นะครับเหมือนตลาดพยายามจะ hawkish กว่า FED ยังไงก็ไม่รู้พี่นัทนะครับมันก็
ใช่คือ
อืม
เหมือน คือผมเท่าที่ผมตามมานะคือช่วงหลังๆมาเนี้ยตลาดค่อนข้างสุดโต่งนะ
อืมใช่
มีถ้าเพื่อนๆจำกันได้มีครั้งหนึ่ง ตลาดไปประเมินว่า FED จะลดดอกเบี้ยทุกครั้งเลย
อืม
ทุกการประชุม
ครับ
8ครั้งมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่
นะครับแล้วก็อยู่ดีก็เปลี่ยน
อืม
ซึ่งไม่ใช่เป็นแค่ตลาด
ครับ
นะครับ FED เองเนี่ยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
สำหรับผมอะความน่าเชื่อถือของ FED อะ
ใช่
เป็นศูนย์แล้วนะ
ใช่เดี๋ยววันนี้ FED เดี๋ยวผมจะมาเล่าด้วยว่าประมาณการของ FED แต่ละรอบเนี่ยมันเปลี่ยนขนาดไหนพี่นัทคือถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะอืม
ครับ โอเคดังนั้นทุกคนรู้แล้วล่ะว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง FED นะครับเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแชร์ความเห็นของเราด้วย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าผมกับไบร์ทจะต้องมีความเห็นเหมือนกัน
อืม
นะครับเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนแต่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าความเห็นเป็นยังไง
ครับ อืม
นะครับแต่เดี๋ยวเราเริ่มมาจากตัวของ projection ก่อนดีไหมครับ
projection อ่ะอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะพี่นัทว่าฝั่งขวาเนี่ยคือประมาณการล่าสุดในการประชุมรอบที่ผ่านมานะ18-19
ครับ
ธันวาคม
ครับ
นะครับของเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะว่า คณะกรรมการ FED แต่ละท่านเนี่ยปรับ dot plot ขึ้นมานะครับจากเดิมที่เขาคาดว่า
ครับ
ปีนี้เนี่ยปี 2025 เนี่ยนะครับจะลด4ครั้งเนาะ
ครับ ครับ
นะครับไปอยู่ที่ค่ากลาง 3.4
ครับ
นะครับปรับขึ้นมาเป็น 3.9 ก็คือ เหลือลดแค่2ครั้งนะครับ อันนี้ อ๋อ
เดี๋ยววันนี้วงให้
เดี๋ยวพี่นัทวงจะได้เห็นชัดนะอันนี้คือประมาณการรอบที่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วตลาดก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะพี่นัทเหมือนตอนที่ FED พอปรับประมาณการปุ๊บจริงๆก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดไว้เดิมนะ
อืม ครับ
ครับแต่ว่าตลาดหุ้นกลับปรับตัวลงเฉยเลย
อา
นะครับเหมือนไม่ชอบที่คณะกรรมการมาตึงตัวตามเขาตามตลาดนะ
อา <chuckles>
ครับตลาดก็ตึงกว่าเดิมอีก
ครับ
นะทีนี้เนี่ยจะบอกว่าประมาณการตรงนี้นะครับที่ตลาดมอง1ครั้งเนาะ
ครับ
FED มอง2ครั้ง
อืม
นะครับมันเปลี่ยนได้ตลอดนะพี่นัทนะครับแล้วก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะด้วยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับถ้าดูฝั่งในฝั่งซ้ายเนี่ยมันคือการประชุมเดือน9นะ
ใช่ ครับ อืม ครับ
คือต้องบอกก่อนว่า FED เขาจะเปิดเผย ตัวประมาณการเศรษฐกิจเนี่ย4ครั้งต่อปีนะพี่นัท
ครับ
ทุกๆ3ครั้งนะครับก็เดือน3เดือน6เดือน9เดือน12จำง่ายๆ
อืม
นะครับไอ้รอบเดือน9เนี่ยเขาปรับมาจากรอบที่แล้วเนี่ยพี่นัทเห็นไหม June projection เนี่ย
ครับ อา
จากตอนนั้นเนี่ย 5.1 นะเราพูดคุยกันเราพูดในปี
ครับ
2024 ก่อนเนาะ
อา
นะครับ 5.1 นะครับปรับมาเป็น 4.4 เยอะมากคือปรับลงเยอะมากคือตอนนั้นมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วมีตัวเลขเศรษฐกิจบางตัวแล้วกันตัวเลขภาคการจ้างงานตัวเลขภาคอสังหาที่เริ่มส่งสัญญาณชะลอตัวนะ FED ก็ปรับลงไปเยอะเลยนะครับจากคาดการเดิมนะแล้วจะบอกว่าก่อนที่จะปรับขึ้นมาเป็น
เยอะมากนะ ครับ อืม ครับ ครับ
5.1 ในเดือน6เนี่ย
อืม
เดือน3พี่นัทรู้ไหมเขาคาดเท่าไหร่จำได้ไหมครับ
เท่าไรครับ โอเค
4.6 คือ
4.6 ปรับขึ้นไป
4.6 เป็น 5.1
แล้วลงมาใหม่
แล้วก็กลับลงมา 4.4 นะครับจะบอกว่าประมาณการของ
อา
FED เนี่ยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เหมือนกันเหมือนที่พี่นัทเล่านะว่าFED
ครับ
เองก็อาจจะยังเชื่อไม่ได้แหละแต่ก็เข้าใจเขาได้นะคือเขาก็ประเมินตามตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมานะครับหลังๆเราเลยจะเห็นคณะกรรมการแต่ละท่านออกมาพูดบ่อยมากนะครับว่า
อืม ใช่
เป็น data dependent นะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อไอ้มุมมองของ
อืม
FED โดยรวมมากนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจด้วยนะครับตลาดก็เหมือนกันตลาดก็จะคาดคล้ายๆ
ครับ ครับ
FED เนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือน FED เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเหวี่ยงมากกว่ามุมมองของ
อืม
FED หน่อยนึงสำหรับตลาดนะครับ
ครับ โอเคแล้วก็มีส่วนของ GDP เนาะ
ครับ
นะครับสำคัญคือปี 2025 เนี่ย ตัวของ FED ประเมินว่า GDP จะโตอยู่ที่ 2.1% เนาะ
อืม
นะครับผมมีการปรับขึ้นมาจาก
ใช่
2.0% ผมมีคำถามเผื่อเอาไว้แล้วกันให้ท่านผู้ฟังลองคิดตามเนาะนักลงทุนลองคิดตามดู
ครับ
ตอนนี้ครับเรื่องของ Trade War เนี่ย ยังไม่มีความชัดเจน
ครับ
ผมเชื่อว่ากว่าจะชัดเจนว่าจะตอบโต้กันถึงขนาดไหนเนี่ยคงเป็นช่วงครึ่งหลังของปีนี้
อืม
คำถามคือถ้าเกิดคุณเป็นภาคเอกชน คุณจะกล้าลงทุนไหม
อืม
ไม่ใช่แค่สหรัฐกับจีนนะ
ครับ
ผมหมายถึงทุกประเทศทั่วโลกเลย
ใช่
คุณจะกล้าลงทุนไหมเพราะว่า2ประเทศนี้เป็นประเทศมหาอำนาจที่มีกำลังการบริโภคที่สูงเป็นอันดับต้นๆแหละคือโอเคเบอร์3ที่ขึ้นมาแข่งขันก็คงเป็นอินเดีย
ครับ อืม
นะครับแต่ว่า2ยักษ์ใหญ่ตีกันเนี่ย ประเทศอื่นๆที่คอยส่งออกสินค้าบางชนิด
ครับ
อาจจะเป็นแค่วัตถุดิบหรืออาจจะเป็นสินค้าปลายน้ำเนี่ยไปทางจีนไปทางสหรัฐหรือส่งออกไปประเทศอื่นๆเนี่ยจะกล้าขยายกำลังการผลิตไหม
ครับ
นะครับถ้าไม่กล้า คุณคิดว่า GDP จะเติบโตได้จริงหรือเปล่า
อืม
นะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีแค่กลุ่มเดียวนะในตอนนี้ที่ยังกล้าขยายกำลังการผลิตอยู่แบบ
ครับ
มั่นใจ 100% คือกลุ่มที่เกี่ยวกับ AI
อืม
กลุ่มอื่นผมคิดไม่ออก
ใช่ อืม
นะครับ
เพราะว่ามันเหมือนเศรษฐกิจที่เราเห็นกันทุกวันนี้ที่มันยังดีอะมันก็ดีจาก
ครับ
AI นะพี่นัทมันดีมาจากการลงทุน
ใช่
Data Center อะไรต่างๆเนี่ยใน
ครับ
หลายๆประเทศไม่ใช่แค่สหรัฐนะโดยเฉพาะประเทศตลาดเกิดใหม่เนี่ยที่ GDP หลายๆประเทศโตเนี่ยลองไปดูได้เลยตัวเลขการลงทุนแบบโตขึ้นเยอะมาก
อืม ครับ
นะครับอืม
นั้นอันเนี้ยผมว่าส่วนตัวผมนะผมมองว่าเป็น downside risk ของสหรัฐที่ 2.1% แต่ไม่ได้หมายความว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะลงนะ
ครับ อืม อืม
เพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเขามีเรื่องของการลด corporate tax
ครับ
นะครับมีตัวของMagnificent Seven
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆเหมือนมีชื่อใหม่แล้วเป็น Batman
แบทแมน
ใช่ครับอาจจะจำรายละเอียดเป๊ะๆไม่ได้เดี๋ยวขอติดเอาไว้ครั้งหน้านะครับแต่ว่ามันมีชื่อใหม่มาละเป็นกลายเป็น8ตัวมี
อืม ครับ อ๋อ
Broadcom โผล่เข้ามาด้วย
อืม
นะครับผมมันก็เลยกลายไปเป็นแบทแมน
อืม
นะครับผมก็อ่ะลองดูกันต่อแล้วกันนะครับแต่ว่า อย่าไปเชื่อเฟดมากแล้วกัน
อืม
ในมุมมองของผมนะแล้วก็ให้คิดต่อแบบนี้นะคือตอนนี้ตลาดมองเฟดลดดอกเบี้ยเหลือแค่1ครั้ง
ครับ
นะครับคำถามคือ คุณเชื่อ หรือเปล่าคุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยในปีนี้
อืม
ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นจะมี downside อยู่
อืม
แต่ถ้าคุณเชื่อว่าไม่มีทางหรอกลด1ครั้งเนี่ยก็แย่มากแล้ว
ครับ
นะครับอย่างน้อยๆต้องมี 2-3 ครั้งเนี่ยแสดงว่า
อืม
downside limit แล้ว
อืม
นะครับการลงทุนที่ลิงก์ไปกับตัวของตราสารหนี้สหรัฐเนี่ยจะได้ประโยชน์หมดเลยนะถ้ามี positive surprise ขึ้นมานะครับดังนั้นอันนี้ต้องติดตามกันต่อแต่ขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณนะว่าเอ้ยเดี๋ยวบางท่านอาจจะมองว่าเดี๋ยวไปไล่พวกผู้อพยพออกไปควบคุมจำนวนประชากรค่าแรงสูงขึ้น
อืม ครับ อืม
นะครับมี trade war ทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งมันจะสูงขึ้นมากกว่าตัวของค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่า
ครับ
นะครับผมอันนั้นเองเนี่ยอาจจะต้องลองพิจารณาดูอีกทีนึงแต่ในมุมมองของผมเองเบื้องต้นก่อนละกันก่อนที่จะไปกันต่อคือ
อืม
ผมว่า1ครั้งเนี่ยแย่มากครับ
อืม
นะครับ <coughs> โอเคเรามาดูสมาชิกเฟดบ้างดีกว่า
อาใช่อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากจะหยิบมาเล่าพี่นัทเพราะว่า
ครับ
ปีใหม่แล้วเนาะนะครับแล้วก็
ครับ
FED เขาก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยแหละว่าใครจะมีสิทธิ์โหวตในปีนี้หรือใครจะ
อืม
ที่เคยมีสิทธิ์โหวตกับไม่มีสิทธิ์โหวตในปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
จะบอกว่าอันนี้ผมวงมาให้ดูง่ายๆแล้วกันนะครับว่าสีเขียวเนี่ยคือก่อนคือปี 2024
ครับ
ไม่มีสิทธิ์โหวตนะครับแต่มามีสิทธิ์โหวตในปี
อืม
2025 นะครับส่วนสีแดงเนี่ยมีสิทธิ์โหวตในปี 2024แต่ไม่มีสิทธิ์โหวตในปี
ครับ
2025นะครับจะเห็นว่าคนที่ออกไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นฝั่ง
ครับ
hawk หมดเลยพี่นัท นะครับแต่คนที่กลับเข้ามามีสิทธิ์โหวตเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งบนนะเอียงไปทางข้างบนมากกว่า
อืม ครับ
นะครับก็คือฝั่ง dovish นะ
ครับ
ดังนั้นอย่างที่เล่าไปว่าแม้ว่ามุมมองของ FED เนี่ยตอนนี้ dot plot ยังคาดกันที่2ครั้งนะครับแต่ว่าผมมองอย่างนี้ถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐมันเริ่มออกมาชะลอตัวลงเนี่ยแล้ว
อืม
FED จะปรับ dot plot ให้มันผ่อนคลายลงนะครับ นโยบายการเงินผ่อนคลายลงเนี่ย
ครับ
มันอาจจะผ่อนคลายมากกว่าที่คิด ด้วยความที่
อืม
ไม่ใช่มุมมองนะหมายถึงว่าเวลาจะปรับลงจริงๆเนี่ยอาจจะปรับลงได้ผ่อนคลายมากกว่าที่คิดเพราะว่า
อืมๆ ครับ
คนที่โหวตเนี่ยส่วนใหญ่เป็นฝั่ง dovish มากขึ้น
อาโอเค
นะครับถ้าเราเห็นเนี่ยฝั่ง dovish ข้างบนพี่นัท
ครับ
ฝั่ง dovish เขาจะเป็นแท่งสีฟ้าเนาะที่เอียงมาฝั่งซ้ายนะครับข้างบนฝั่งซ้ายเนี่ยมีสิทธิ์โหวตหมดเลยนะ4คน
ครับ อา
นะครับดังนั้นทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าตรงนี้มีส่วนว่าคณะกรรมการหลายๆท่านเนี่ยมีทิศทางที่ผ่อนคลายมากขึ้น
ครับ อาโอเค
นะครับ
ครับผม
นะทีนี้ถ้าเกิดไปดูมุมมองของแต่ละคนแล้วกันผมก็เลยรวบรวมมาให้ว่าคนที่ไม่เคยมีสิทธิ์โหวตก่อนหน้านี้นะครับแล้วกลับมามีสิทธิ์โหวตในปีนี้เนี่ยเขามีมุมมองยังไงก่อนหน้านี้นะตอนที่แบบสำนักข่าวเขาไปสัมภาษณ์ไปถามความเห็นมานะครับคุณกูสบีเนี่ยอันนี้เห็นบ่อยนะค่อนข้างเห็นบ่อยนะแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีสิทธิ์โหวตนะพี่นัทแต่ว่าเหมือนตลาดค่อนข้างฟังเขาแล้วก็
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม
สำนักข่าวเองก็ไปสัมภาษณ์เขาค่อนข้างบ่อยเลยจะเห็นชื่อบ่อยเหมือนกันนะครับอันนี้เราเห็นมาตลอดอยู่แล้วว่าเขาเป็นโทนเป็น
ครับ
ฝั่ง dovish อยู่แล้วนะครับหรือว่าฝั่งผ่อนคลายนโยบายการเงินอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแม้ว่าล่าสุดจะออกมาบอกว่าโอเคทิศทางการลดดอกเบี้ยในปีหน้าเนี่ยอาจจะช้ากว่าที่เขาคาดนะแต่เขายังมองลดอยู่นะครับ
อืม ครับผม
นะคนถัดไปนะครับ คุณคอลินส์เนี่ยนะครับเราไม่ค่อยเห็นเหมือนกันพี่นัทนะครับเหมือนพอหลายๆท่านเนี่ยที่ไม่มีสิทธิ์โหวตในปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ได้
อืมๆ
สำนักข่าวจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่
ครับ
นะครับเราก็จะไม่ค่อยเห็นหน้าข่าวอันเนี้ยความเห็นล่าสุดของเขาคือเดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่คุณคอลินออกมาให้ความเห็นนะครับก็ยังเป็นในเชิงผ่อนคลายเหมือนกันว่าเขายังมองเป็นทิศทางการปรับลดดอกเบี้ยอยู่นะครับสำหรับ
อืม ครับ
ในลำดับถัดไปเนาะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีว่ามุมมองเขาจะเปลี่ยนกันหรือเปล่าว่าคณะกรรมการ
ครับ อืม
FED พวกนี้เนาะเพราะว่า
ครับ
อันนี้เป็นความเห็นก่อนที่จะประชุม FED รอบล่าสุดอีก
ครับ
นะครับ
อืมอันนี้ผมดูจากรูปเขาก็สรรหารูปมาเนาะคือดูแล้วรู้สึกเหมือนแบบเขาเป็นคน ซอฟต์ๆอยู่แบบสบายๆอ่อนโยนเนาะ
ซับซ้อนใช่ อยู่กับธรรมชาติ
นะก็เอ๊ะเขาพยายามหารูปมา
<laughs> ใช่
match หรือเปล่าหรือว่าเขามี ไลฟ์สไตล์แบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
เพราะถ้าไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยผมก็เชื่อว่าเขาคง
ว่า
dovish พอสมควรนะ
เป็นสาย dovish ใช่ๆนะครับ
นะครับ โอเค
อันนี้คือ2ท่านแรกที่
ครับ
ค่อนไปในเชิง dovish นะพี่นัทคืออยู่บนของตาราง
อืม ครับ
นะครับถัดมาคือคนที่อยู่ข้างล่างของตารางบ้างเขามองยังไงนะครับ
อืม ครับ
คนแรกคือคุณมูซาเลมนะ
ครับ
คนนี้ในตารางเนี่ยดูค่อนข้าง hawkish มากๆนะครับแต่ว่าความเห็นในปีที่ผ่านมาช่วงปลายปีมาเองเนี่ย เขาก็ยังมองเป็นการลดดอกเบี้ยอยู่เหมือนกันพี่นัท
อืม
นะครับคือจะบอกว่าแม้แต่คนที่ hawkish ที่สุดเนี่ย
ครับ
เขายังมองอยู่เลยว่าปีหน้ายังไงก็ต้องลด
อืม
นะครับนี่คือคนแรกแล้วก็อีกคนนึงที่
ครับ
bullish กว่าอีก bullish กว่าคนมูซาเลมอีก นะครับก็คือคุณชมิดนะครับคุณชมิดนี่ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังมองเป็นการลดดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับคือผมว่าตอนนี้คณะกรรมการ
อืม ครับ อ๋อ
FED หลายๆท่านเกือบจะทุกท่านเลยแหละเขามองเหมือนกันว่าโอเคเศรษฐกิจสหรัฐแข็งแกร่งนะครับแต่พอถามว่า
ครับ
neutral rate ของ ดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ย neutral rate คือดอกเบี้ยที่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่คือมันไม่ใช่ระดับนี้แน่ๆ
อืม อา
นะมันไม่ใช่ระดับ 5% 4% ครึ่งถึง
ใช่
5% แถวๆนี้แน่ๆ
ครับ
นะครับดังนั้นเขาเลยมองว่ามันควรจะปรับให้ลงมาอยู่นะ neutral rate มากขึ้นนะซึ่ง
อืม
neutral rate ของเขาที่เขามองเนี่ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็คือ2ครั้งนะครับตามที่
ครับ
FED มอง
โอเค
นะ
อาอันนี้ก็คือ
ดังนั้นก็เป็นภาพที่อันเมื่อกี้ก็คือเป็นภาพที่ support พี่นัทนะว่า
ครับ
มองว่า downside เนี่ยค่อนข้างน้อยแหละก็คือ
อืม
การที่จะไปเหลือครั้งเดียวตามที่ตลาดคาดหรือจะไม่ลดเลยในปีนี้ผมว่ายากแหละ
อืม
นะครับผมว่าอย่างน้อยเนี่ย2ครั้งเป็นมุมมองของผมแล้วกันนะครับว่าโอเค2ครั้งเนี่ยคือขั้นต่ำแล้ว
อา ครับ
นะครับส่วนจะลดมากน้อยกว่านั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
ปีหน้าอีกทีนึงปีนี้สิ
อยาก ปีนี้แล้วปีใหม่แล้ว
<laughs> ลืมอีกแล้วปีนี้แหละ
นะครับอยากขยายความเพิ่มนิดหนึ่งคือจริงๆอะครับการลงทุนอะมันคือการหาความน่าจะเป็นเนาะ
นะครับ อืม
นะครับว่าโอกาสที่มันจะไปทิศทางไหนมีมากกว่ากันนะครับซึ่ง
ครับ
พี่ๆอาจจะรู้สึกว่ามันมีมุมอยู่แหละที่เขาอาจจะไม่ลดเลยก็ได้หรือเขาอาจจะลดแค่ครั้งเดียวก็ได้แต่อย่าลืมนะว่า
อืม ครับ
probability ทางฝั่งของการลดดอกเบี้ย ที่อาจจะมากกว่า1ครั้งเนี่ย
อืม
คุณให้อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับส่วนตัวผมเองอ่ะผมให้แบบ 8-90% เลย
อืม
นะครับในมุมมองผมนะซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะถูก
อืม
นะครับผมแล้วก็อาจจะลองพิจารณาเรื่องนี้ดูครับแล้วก็เอามาประกอบการตัดสินใจในการลงทุน
ครับ
นะครับซึ่งสินทรัพย์ที่ลิงก์ไปกับตัวของ อัตราดอกเบี้ยของ FED เนี่ยหรือ bond yield เนี่ยแน่นอนว่าก็จะมีหุ้นในกลุ่ม growth
อืม
นะครับอันนี้ชัดทุกคนเห็นแล้วล่ะปีที่
ครับ
FED ขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆเนี่ย NASDAQ ปรับตัวลงค่อนข้างแรง
อืม
นะครับดังนั้นตอนที่ FED ลดดอกเบี้ยเร็วๆเหมือนกันเนี่ยแน่นอนว่า NASDAQ ก็จะได้ประโยชน์ซึ่งอีกหนึ่งกลุ่มที่จะได้ประโยชน์ก็จะเป็นพวก
ครับ
Russell
อืม
นะครับเพราะว่าเขามี leverage ค่อนข้างเยอะและแน่นอนว่าพอตัวของกำไรของเขาที่ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วเนี่ยโดยเปรียบเทียบกับ
ครับ อืม
NASDAQ อะครับพออัตราดอกเบี้ยมันหายไปเนี่ยมันจะลง
อืม
bottom line เยอะเป็นสัดส่วนที่เยอะ
ครับ อืม
นะครับผมแล้วก็จะทำให้หุ้นเนี่ย outperform ได้นะครับในขณะที่กลุ่มตัวอื่นๆก็จะมีอย่างเช่นตัวของทองคำ ตัวของ property fund and REIT
ครับ
นะครับผมที่จะได้ประโยชน์ในส่วนนี้
อืม
นะครับ
น้ำมันก็เป็นอีกอัน
ก็จะมีน้ำมันด้วยใช่
เนาะ มันจะเป็นทางอ้อมหน่อยเพราะว่าลดดอกเบี้ยดอลลาร์อ่อนนะครับดอลลาร์อ่อนก็จะไปหนุนให้อุปสงค์น้ำมันเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะครับอืม
ใช่แต่ว่าอันนี้อาจจะต้องเวท
ต้อง weight เรื่องอื่นด้วย
ใช่ของคุณสกอตต์เบรเซนด้วย
weight เศรษฐกิจจีนด้วย นะครับ อืม
นะครับผมโอเค อ่ะอันนี้เป็น
อันนี้เลยจะเอามุมมอง ของเจ้าใหญ่ๆแล้วกันพี่นะ
ครับ
เนาะในฝั่งของสหรัฐนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าที่ตลาดคาดกันเนี่ยมันครั้งเดียว
ครับ อืม
นะครับแต่พอ House ใหญ่ๆในหลายๆที่เนี่ยเขาก็มองมากกว่านั้นนะพี่นัทมองมากกว่า FED ด้วยซ้ำนะครับอย่างของ
ครับ
JP Morgan เนี่ยJP Morgan เนี่ยเขามองลด4ครั้งพี่นัท
อืม
ไตรมาสละครั้งเลย
ครับ
นะครับก็เป็นอีกมุมมองนึงแล้วกันคือเขาปรับมุมมองขึ้นมาเหมือนกันนะพอเห็นหลังๆตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐมันดูดี
ครับ
นะครับเขาก็ไปปรับตัวของ longer run เนี่ยหรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่ควรจะเป็นในระยะยาวเนี่ยปรับขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ยังมองอยู่ว่าปีหน้าควรจะลดอย่างน้อย4ครั้ง
อืม อา ครับ
สำหรับฝั่ง JP Morgan นะครับแล้วก็ในฝั่งของมุมมองเศรษฐกิจเองก็เอามาแชร์ด้วยพี่นัทเดี๋ยวพี่นัทมีมาแชร์ด้วยเนาะหรือว่า
อืม ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวมีเจ้านึงมาแชร์เหมือนกันนะครับ
ครับ
จะบอกว่า เขามองลด4ครั้งใช่ไหมครับในปีนี้แล้วก็ในฝั่งของมุมมองเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
base case เขายังอยู่เป็นฝั่งของ ดีอยู่นะพี่นัทนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยยังมองว่าอย่างน้อยในเศรษฐกิจโตแหละแต่จะโตได้ดีกว่าเทรนด์หรือว่าโตได้ต่ำกว่าเทรนด์เนี่ยนะครับก็คือ
อืม ครับ
40-40 อะนะครับส่วนอีก 20% ที่เหลือนะครับเขามองไปฝั่งเป็น recession แล้ว
ครับ
นะครับ recession เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2อันด้วยนะครับว่า recession แบบก็คือชะลอปกติแหละก็คืออาจจะ soft เป็น soft landing นะครับหรือว่าจะเป็น
ครับ
crisis ไปเลยเขายังให้โอกาสถึง crisis อยู่นะพี่นัท 10% นะครับ
อา
นะก็จะเป็นมุมมองของฝั่ง JP Morgan ว่าปีหน้าเนี่ยคือส่วนใหญ่ผมว่าเขามองเหมือนกันครับพี่นัท
ครับ
ว่าเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอันนี้คือตารางที่เขาทำมาเนี่ยคือเศรษฐกิจโลกนะแต่ว่าถ้าเกิดไปอ่าน
อืม
text ของเขาเนี่ยคือเขาก็ยังเหมือนกับว่า มองเศรษฐกิจสหรัฐเป็นหลักแหละเหมือนเขามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐใหญ่สุดแล้วก็จะส่งผลกับเศรษฐกิจโลกใช่ไหมครับ
อืม
ก็ยังมองอยู่ว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะโตได้อยู่ตามเศรษฐกิจสหรัฐนี่แหละที่มันยังดูแข็งแกร่งนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสเหมือนกันในฝั่งที่จะเกิด recession หรือจะเกิด crisis ไปเลยถึง 10% ก็ยังมีเหมือนกันนะครับแล้วก็มุมมองของทาง
ครับ อืม
JP Morgan ก็จะคล้ายๆกับฝั่งของตลาดเหมือนกันนะครับถ้าเรามีตัวเลขหนึ่งที่เราเคยไปดูกันนะพี่นัทไอตัว recession probability
อาใช่
ของทาง Bloomberg นะครับตอนนี้เขาก็มอง 20% เหมือนกัน
ครับ
คล้ายๆของฝั่ง JP Morgan นะครับ
ครับผมโอเคถ้าสังเกตอันนี้ขอย้อนกลับมานิดนึงนะครับ crisis เนาะโอกาสที่จะเกิดคือเมื่อกี้ฟังไบร์ทพูดแล้วก็เอ๊ะมันจะเกิด crisis จากตรงไหน
อืม
นะครับหลักๆเลยเนี่ยคือเขากังวลเรื่องของ tariff นะครับที่อาจจะขึ้นเร็วมาก
ใช่ อืม
นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับต่อมาเลยเนี่ยคือการดำเนินนโยบายแบบขาดดุล นะครับของภาครัฐ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดมันขาดดุลเยอะๆเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไปส่งผลกระทบกับตัวของตราสารหนี้
อืม
นะครับจะถูกเรื่องของ downgrade
อืม
นะครับ credit rating ของรัฐบาลสหรัฐ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยผมว่าส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับผมก็ต้องติดตามดูกันต่อ นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ
ครับ
ดังนั้นปีหน้าเนี่ยในมุมมองผมก็อาจจะต้องมี cash ไว้บ้าง
อืม
นะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงตรงนี้หรือใครที่เป็นสาย aggressive เลยแบบผมเนี่ยผมจะไม่ชอบ cash ผมจะไม่ชอบเงินสดผมอาจจะไปอยู่ในทองคำเยอะหน่อย
อืม ครับ
นะครับผมเพื่อที่จะสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าทองคำจะลงน้อยกว่าอันอื่นถ้าลง
อืม
นะครับแล้วเราก็อาจจะได้ขายทองคำเนี่ยไปซื้อสินทรัพย์อื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะครับ
ครับ
โอเคทีนี้มาในตัวเลขที่จริงๆเพิ่งอ่านเจอเมื่อเช้าเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มันมาลิงก์กับเรื่องนี้พอดีว่า FED จะทำได้จริงหรอที่จะ ลดดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวหรือไม่ลด
อืม
นะครับเศรษฐกิจสหรัฐที่มันเป็นภาพ โดยรวมอะที่ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงไปว่าอุ๊ย AI ดูดีทำให้เศรษฐกิจ ตัวเลขดูดีเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า
ครับ อืม
นะครับผมเอาอันนี้มาเรื่องของ Credit Card Default นะครับคือถ้าจำกันได้เนี่ยจริงๆผมพูดเรื่องสไตล์อย่างเงี้ย2ปีละ
ครับ
นะครับว่า การบริโภคของสหรัฐที่ยังดีอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างหนี้
อืม
ใช้วงเงินบัตรเครดิตมาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มเพราะว่ายอดเงินฝากของเขาเนี่ย แทบจะไม่เหลือกันละ
อืม
สำหรับประชาชนส่วนใหญ่
ครับ
นะครับแล้วพอไปไล่ดูต่อเนี่ยคือยอดโลนยอดกู้
อืม
ยอดใช้วงเงินของบัตรเครดิตเนี่ยมันสูงขึ้นเป็นnew record
ครับ
นะครับผมเป็นประวัติศาสตร์ใหม่
อืม
นะครับพอมาดูอันนี้ยิ่งรู้สึกว่าเอ๊ะจากนี้ไปเนี่ย บริษัทบัตรเครดิตจะยังกล้าปล่อยวงเงินเยอะอยู่หรือเปล่าเพราะว่า default ก็คือยอดการผิดนัดชำระนะครับของบัตรเครดิตในสหรัฐเนี่ย มันทำจุดสูงสุดใหม่ละ
อืม
ย้อนกลับไปที่เกิดสถานการณ์เนี้ย คือตอน Hamburger Crisis
ครับ
นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยผมเชื่อว่าเราเห็นอะ
อืม
บริษัทบัตรเครดิตก็ต้องเห็น
ใช่
นะครับมันอาจจะเป็นคล้ายๆไทยหรือเปล่า
อืม
ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าการปล่อยโลน
อืม
การปล่อยเงินกู้ของธนาคารไทยเนี่ยปล่อยกู้ยากมาก
ครับ
นะครับใครที่กู้ซื้อบ้านในปีที่ผ่านมาใครที่
อืม
เคยซื้อแล้วกันแล้วมาซื้อในปีที่ผ่านมาจะรู้เลยว่าเกณฑ์ของธนาคารเนี่ย เข้มงวดมาก
อืมโลนแบงก์ไม่โตเลยของไทย
ใช่
อืม
ใช่ครับแต่ว่าไปจัดการเรื่องของหนี้เสียแทน
อืม
เนาะไปคุมความเสี่ยงแทนเป็นไปได้หรือเปล่าว่าสหรัฐจะมาในเวนี้ในปีนี้
ครับ
และปีหน้าซึ่งถ้ามันเกิดแบบนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะมีแค่2ทางเลือกเท่านั้นแหละว่าฟองสบู่มันจะแตกหรือฟองสบู่มันจะแฟบ
อืม
นะครับถ้าเกิดเขาทำ ช้าไปมันก็จะแตก
ครับ
นะครับถ้าเกิดเขาทำเร็วไปมันก็จะแฟบ
อืม
ซึ่งส่วนตัวผมเองอ่ะผมไม่เคยเห็นเลยนะในอดีตที่มันทำได้พอดี
ครับ
นะครับผมมันแค่รอเวลาเท่านั้นแหละว่ามันจะแฟบเมื่อไหร่หรือมันจะแตกเมื่อไหร่
อืม อืม
นะครับดังนั้นก็อันนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมคิดว่า พอการบริโภคมันไม่ดีอ่ะ
อืม
แล้วไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ย มันส่งผลกระทบกับภาคการบริโภคค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับส่วนอีกหนึ่งตัวเลขอันนี้ CMBS นะครับบางท่านอาจจะเอ๊ะ
อืม
Coffee Meet Bagel หรือเปล่านะครับแอปที่เอาไว้หาคู่
จริง <chuckles> อา
นะครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเรื่องของmortgage back ของพวก ตึกที่เป็นออฟฟิศ
ครับ
นะครับผมว่ามียอดการชำระที่ผิดนัดชำระเนี่ย
ค้างชำระ
ใช่ครั้งชำระสูงแค่ไหน
อา ครับ
นะครับผมตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 11% แต่ย้ำก่อนนะว่านี้เป็นออฟฟิศ
ครับ
นะครับไม่ใช่ property ทั้งหมด
อืม
นะครับมันก็เลยสูงกว่าตอนช่วง Hamburger Crisis ได้
อืม
คำถามคืออันเนี้ย จะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตครั้งถัดไปหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้พอทุกคนสามารถ work from anywhere ได้
ครับ
มีอินเทอร์เน็ตให้สามารถใช้ได้แล้วก็ผมเคยไปอ่าน
อืม
research อันนึงเขาบอกว่าการ work from home หรือ work from anywhere
อืม
มันเป็นเรื่องของคล้ายๆกับสิทธิประโยชน์ให้กับ พนักงานนะ
ครับ
มันเหมือนเป็นสวัสดิการ
อืม
ซึ่งพนักงานราวๆสัก 40% เนี่ย เขาให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ในกรณีที่เงินเดือนเท่ากันสวัสดิการอื่นๆคล้ายๆกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินเลยว่าอยากย้ายไปทำงานที่ไหน
อืม ครับ
นะครับผมดังนั้นอันนี้เดี๋ยวเราต้องติดตามดูกันต่อผมเชื่อว่ามันยังขึ้นได้อีกเยอะ
อืม
เพราะว่าพอมัน work from anywhere เนี่ยความต้องการใช้ออฟฟิศความต้องการเช่าออฟฟิศเนี่ยมันต่ำลง
ครับ
นะครับแล้วพอมันเกิดภาพแบบนี้ถ้าดอกเบี้ยไม่ลด
อืม
โอกาสที่จะผิดนัดชำระมันก็จะมีมากขึ้นไปอีก
ครับ
นะครับผมนั้นส่วนตัวผมเลยอ่ะ
อืม
ผมมองว่าปีนี้ FED น่าจะลดดอกเบี้ย3ครั้ง
อืม
นะครับอาจจะมีไตรมาสนึงที่ไม่ลด
อืม
นะครับก็ อาจจะมีไตรมาสที่แบบขอรอดู การตอบโต้กันทางสงครามทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนก่อน
ครับ อืม
ขอรอดูผลกระทบอีกนิดนึงแล้วค่อยตัดสินใจเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับแต่เชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย3ครั้งต้องมีในมุมมองของผม
ครับ
นะครับผมนั้นผนวกอีกทีนึงกองทุนที่จะได้ประโยชน์นะครับก็จะมีกองทุนตราสารหนี้สหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็น UGIS นะครับหรือจะเป็น KFS INC FX นะครับชื่ออาจจะจำยากนิดนึงนะครับผม MU Bond นะครับซึ่งส่วนตัวผมเองผมจะเชียร์ Unhedged จะเป็น UH นะครับผมเพราะว่านโยบายของทรัมป์เองเนี่ยส่วนตัวผมมองว่า ดอลลาร์น่าจะมีแนวโน้มแข็งค่านะในมุมมองของผมซึ่งอันเนี้ยผมเล่าก่อนว่ามันจะขัดกันกับทางมุมมองของ Goldman Sachs นิดนึง นะครับ Goldman Sachs เนี่ยเขามีไปทำตัวเลขมาว่าตัวของค่าเงินดอลลาร์เนี่ย
อืม
ค่อนข้าง overvalue
ครับ
ในตอนนี้นะครับแต่ว่าในมุมมองของผมเองอ่ะผมอาจจะมองเรื่องของ policy กับ demand supply แบบ basic
อืม
นะครับว่า นโยบายต่างๆของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันจะทำให้ความต้องการเงินดอลลาร์เนี่ยมันสูงขึ้น
ครับ
นะครับผมแล้วก็จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันแข็งค่าขึ้นมานะครับถึงแม้ว่า
อืม
valuation มันจะสูงก็ตาม
ครับ
นะครับแล้วก็ กองทุนทองคำนะครับผมก็จะมีไม่ว่าจะเป็น K Gold นะครับ KT Gold จริงๆผมว่าได้หมดนะ
อืม
SCB Gold นะครับแต่ว่าอยากให้เลือกตัวที่เป็นไม่ hedge ละกันในมุมมองของผมแต่ว่าถ้าเกิดใครมีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถไปซื้อตัวที่
ครับ
hedging ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นตัวของ property fund and REIT นะครับเราจะชอบ property fund and REIT ของไทยมากกว่าของ global
ครับ
นะครับเพราะว่าตัวของ dividend yield เนี่ยของไทยเราเองเนี่ยสูงกว่าแบบมีนัยยะ
อืม
นะครับสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2-3% โดยประมาณ
ครับ
นะครับของไทยเราเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 8% โดยประมาณต่างกันค่อนข้างเยอะ
สูงกว่าเยอะ ครับ
นะครับต่างกันค่อนข้างเยอะดังนั้นก็อาจจะเป็นทางเลือกในการบริหารพอร์ตละกันสำหรับปีนี้นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยการลงทุนไม่ง่ายนะในมุมมองผม
อืม อืม
คืออันนี้เล่าต่อแล้วกันนะครับ
ครับ
คือผมเห็นในโซเชียลค่อนข้างเยอะ
อืม
ว่าอุ้ยถ้าไม่ไปลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะพลาดโอกาสในการลงทุนไปซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นแบบนั้นอยู่ละ10 ปีที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปใส่หุ้นสหรัฐในตอนนี้นะ
ครับ อืม ครับ
ผมมองว่าตอนนี้มันไม่ใช่จังหวะที่จะไปทุ่มสุดตัวแบบนั้น
อืม
คือถ้าเกิดใครที่เป็นแนว DCA คุณ DCA ได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีเงินก้อนเนี่ยผมอยากให้รอ
อืม
นะครับรอวิกฤตหน่อยอาจจะโอเคถ้ากลัวตกรถอาจจะแบ่งไม้ซื้อ
ครับ
ไม้ละ 30% ในแต่ละไตรมาสก็ได้
อืม
นะครับแล้วเหลือเงินสดเอาไว้เนี่ยสัก20หรือ 30% สุดท้ายเนี่ยไว้ซื้อตอนเกิดวิกฤตหน่อย
ครับ
นะครับผมเพื่อที่จะได้ balance คือเราก็ไม่ได้สุดโต่งว่ามันจะเกิดวิกฤต
อืม
แล้วหุ้นจะลงแรงๆแล้วจะมีโอกาสให้เราได้เข้าไปซื้อ 100% เต็ม
ครับ
นะครับแต่การที่เราใส่เงินสดเข้าไปในหุ้น 100% เต็มตั้งแต่วันนี้ผมว่ามันก็ดู
อืม
aggressive เกินไป
อืม
นะครับผมโดยรวมก็ประมาณนี้
ครับ
นะครับสำหรับ
อืม
สัปดาห์นี้ผมทวนอีกทีนึงไบร์ทมองปีนี้ลดดอกเบี้ยอย่างน้อย2ครั้งเนาะ
อย่างน้อย2 เป็นขั้นต่ำนะครับ
อย่างน้อย 2นะครับ
อืม
ส่วนผมเองอ่ะผมมองอย่างน้อย3ผมมองว่า
อืม
FED น่าจะลดมากกว่า dot plot ของตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วก็ ปรับพอร์ตการลงทุนตามสถานการณ์ต่อเนื่องนะคืออย่ายึดคำที่ผมกับไบร์ทพูดในวันนี้
อืม ใช่
นะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยการลงทุนก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกัน
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอดู Trade War ด้วยนะพี่นัทอันนี้เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันที่รอดูเหมือนกันว่าคุณทรัมป์ขึ้นมาแล้วจะชุดใหญ่มาเลยหรือเปล่าสำหรับมาตรการเรื่องของ
ใช่ ครับ
Trade War นะครับแล้วก็มาตรการจะเป็นยังไงในเรื่องของประเด็นอื่นๆด้วยเนาะสำหรับนโยบายของคุณทรัมป์นะครับที่ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าเดี๋ยวเราก็จะมาแชร์กันแบบนี้แหละนะครับว่าอะไรมันควรจะปรับพอร์ตตรงนี้แล้วนะครับหรือว่าไหนควรที่จะเพิ่มน้ำหนักนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคอยพูดคุยอัปเดตให้กับนักลงทุนทุกอาทิตย์เหมือนเคย
ใช่ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับผมแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องของกราฟทางเทคนิคของแต่ละสินทรัพย์นะครับผมไปดิวคุณแชมป์ไว้ละ
อืม ครับ อืม อา
นะครับไปดิวพี่แชมป์ไว้แล้วว่าพี่แชมป์เขามองแต่ละสินทรัพย์ยังไงคือเพราะว่าผมเห็นพี่แชมป์เนี่ยได้ไปออกรายการของทาง
ครับ
K-Asset
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะพี่แชมป์เขาอยู่หยวนต้านะ
<chuckles>
แล้วทำไมเราถึงไม่มี
เราต้องขอบ้าง
ทำไมเราถึงไม่มีเราก็เลยไม่ได้ละเดี๋ยวเรามาคุยกัน
<chuckles> ครับ
นะครับแล้วก็ ตัวผมเองผมอาจจะมีคำถามที่ challenge ไปทางพี่แชมป์ด้วยว่าเอ๊ะมันมีมุมอะไรแปลกๆหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับใครมีคำถามอะไรสำหรับกราฟทางเทคนิคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ใดก็ตามนะครับพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย
อืม ครับ
เดี๋ยวผมจะ list คำถามแล้วก็เอามาถามพี่แชมป์ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ